สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับมาพบกับ Futsal Addict กันอีกหนึ่งสัปดาห์ครับแน่นอนว่าข่าวสารและก็เรื่องราวของ วงการฟุตซอลไทยยังคงอัดแน่น การเต็มๆครึ่งชั่วโมงครับสัปดาห์นี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปพบกับเรื่องราว ของทีมนครราชสีมาวีวันครับทีมน้องใหม่ในฤดูกาลนี้ที่เพิ่งจะ ขยับเข้ามาเล่นแล้วก็ทำทีมฟุตซอลเป็นครั้งแรกนะครับกับคุณวัชรพลโตมรศักดิ์ นอกจากนี้ยังมีข่าวสารแล้วก็ไฮไลท์ครับประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเอามาฝากกันด้วย ช่วงแรกนี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยนะครับกับคุณวัชรพลครับ กับการทำงานในทีมฟุตซอล นครราชสีมาวีวันนะครับนครราชสีมาวีวันครับได้ทีมงานของโค้ชเอพัทยาเปี่ยมคุ้มนะครับเข้ามาเป็นคนคุมทีมในปีนี้ครับพร้อมกับการเลือกนักเตะที่โค้ชเอคุ้นเคยครับไม่ว่าจะเป็นกิติพงษ์โพชัยอนุกูลมินินะครับที่เคยร่วมงานกันแล้วในทีมลำปางยูไนเต็ดนอกจากนี้ยังมีนักเตะฝีเท้าดีอย่างพรเทพโสนมิตรครับรวมไปถึงนักเตะต่างชาติสองคนครับชาวบราซิลทั้งบูโน่แล้วก็ยูรินะครับที่เข้ามาสร้างสีสันให้กับทีมได้ วัชรพลโตมรศักดิ์ครับมีคำตอบให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันครับ
จุดเริ่มต้นของของการที่มาทำฟุตซอลเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมเองเนี่ยรักกีฬาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย คอนเซปต์ของผู้ใหญ่ในจังหวัดก็คือพระท่านสุวัฒน์ ซึ่งท่านเองก็บอกว่าอยากที่จะเห็นโคราชเป็นเมืองกีฬา หลังจากที่ผมประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำทีมฟุตบอลสวัสดแคท ก็โชคดีนะฮะในขณะที่เราทำฟุตบอลเนี่ยเราก็ได้เจอผู้คนที่อยู่ในวงการกีฬามากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในโคราช โดยเฉพาะยิ่งท่านประธานสโมสรนครราชสีมาวีวันฟุตซอลเนี่ยก็คือพี่ชัชวาลวงจรซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมวีวัน ท่านเองก็มีส่วนร่วมกับสวัสดแคทตั้งแต่บอลถ้วยจนกระทั่งเข้าสู่ดิวิชั่นสองดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยก็อยู่กับผมมาโดยตลอด ท่านก็มาชักชวนว่าเอ๊ะ ทำอย่างไรที่อยากจะเห็นโคราชเนี่ย มีความสำเร็จในทุกประเภทกีฬาเพราะว่าผมเองนอกจากทำสวัสดแคท เราก็ทำแคทเดวิลซึ่งเป็นวอลเลย์บอลเป็นประธานสโมสร ท่านก็บอกว่าโคราชเรามีสนามฟุตซอลโลก ซึ่งเคยจัดการแข่งขันแล้วก็มีสนามกีฬาซึ่งจุคนได้ถึง ห้าพันสี่ร้อย ที่นั่งอย่างนี้ที่เรากำลัง เก็บบรรยากาศอยู่เนี่ยฮะ มันก็ทำให้ผมคิดว่า ถ้าเราเกิด วันหนึ่งหยุดกับฟุตบอล แล้วก็รับปากกับคนในวงการฟุตซอลด้วย เราก็มองว่าเอ๊ะฟุตซอลนี่มันน่าสนใจนะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยถ้า ในประเทศไทยก็เห็นชลบุรีบลูเวฟซึ่งถือว่าไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในระดับเอเชีย ในระดับโลก ฟุตซอลเราก็ติดในลำดับสิบกว่าในเอเชียแล้วก็อยู่ประมาณที่สองที่สาม งั้นมันก็เลยเป็นจุดกำเนิดในการพูดคุยกัน นะครับ ยอมรับนะฮะตอนแรกเนี่ยมันเหมือนกับแบบเราเราใหม่หมดเลยใหม่หมดเลยว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นตรงไหนดี ก็เลยบวกกับประจวบเหมาะพอข่าวออกไปว่าโคราชจะทำทีมฟุตซอล ก็ได้รับ การทาบทามจากผู้ใหญ่หลายท่านแล้วก็มีคนประสานมาหลายคนบอกว่า อย่างแรกที่เราต้องหาให้ได้ก็คือ ก็คือต้องหาโค้ชให้ได้ก่อนว่าในระดับไทยลีกเนี่ยแน่นอนถ้าเราจะเดินไปตรงนั้นให้สำเร็จได้เนี่ยก็ต้องหาคนที่เป็นโค้ชที่ดีให้ได้ ก็ ตอนแรกก็คิดว่าจะเอาเป็นโค้ชต่างชาติแบบสวัสดิ์แคทที่ประสบความสำเร็จเราโค้ชญี่ปุ่นมา คิดไปคิดมาก็ ไปเจอชื่อพัทยาเปี่ยมคุ้มก็คือโค้ชเอเข้ามันก็เลยทำให้ให้เราตัดสินใจเลย ว่าถ้าเกิดเราได้โค้ชคนไทยเนี่ยแล้วก็มีประสบการณ์ในระดับประเทศมีประสบการณ์ในการที่ไปคุมทีมต่างประเทศด้วยแล้วก็เคยทำระดับของเอ่อเป็นตัวแทนโค้ชทีมชาติไทยด้วยเนี่ย มันก็เป็นโจทย์หนึ่งที่ที่ที่เราตัดสินใจ ต้องยอมรับว่าเราเราเราผมว่าโชคดีมากกว่านะที่พอเปิดศักราชมาเนี่ยเราก็เจอกับทีมแข็งเลยนัดแรกก็แบงคอก เอฟ ซี นัดที่สองก็เจอกับท่าเรือก็เสมอทั้งสองเกม ทั้งๆที่เราน่าจะเก็บได้แต่ก็มาโดนในช่วงท้ายเกมโดนตีเสมอท้ายเกมพอนัดที่สามเราก็ไปเจอ ศรีปทุมศรีสะเกษอีกก็ถือเป็นเกมหนักนอกบ้าน พอท้ายที่สุดเรามาเปิดบ้านนัดที่สี่ ก็ยอมรับความผิดพลาด ก็อย่างที่ผมผมผมเรียนไปก็คือว่า มันเป็นการเริ่มต้น นะครับเปรียบเสมือนตอนที่ผมทำบอลดิวิชั่นสองขึ้นสู่ดิวิชั่นหนึ่งในปีแรกก็ต้องลุ้นหนีตกชั้น พอหลังจากที่ปีหนึ่งไปปีสองไปปีสามไปแล้วก็จะเริ่มเสริมความแกร่งของตัวเราเอง ในการเริ่มต้นที่เราสามารถสี่เกมแรกกับการที่เราได้อยู่ในลำดับกลางๆตารางเนี่ย ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในการการที่เราเจอกับทีมแข็งๆอย่างราชนาวีที่ผ่านไปเนี่ย มันเราได้รับอะไรหลายอย่างนะครับที่ที่เราต้องกลับมาทบทวนแล้วก็แก้ไขซึ่งซึ่งตรงนี้นี่นับจากนี้ไปเนี่ยผมเองก็ได้พูดกับประธานสโมสรนะครับแล้วก็พูดกับนักกีฬาทุกคนว่ากีฬามีแพ้มีชนะ แต่เราเราจะต้องนำประสบการณ์ที่เราพ่ายแพ้กลับมาแก้ไขเพราะทุกคนเนี่ยคุณสมบัติเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเองมากกว่า และในการที่ที่ผมพ่ายแพ้ไปครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราได้ ได้กลับมาทบทวน แล้วก็ต้องแก้ไขในการที่จะเดินหน้าต่อไปเพราะมันยังเหลืออีกหลายนัดอีกหลายนัด ผมก็เสียดายนะฮะนัดที่แล้วเนี่ยคนมาดูก็ประมาณ สองพัน สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย ซึ่งในที่นี้จุดได้ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย คน ก็ถือว่าเร็วนะฮะกับการเริ่มต้นที่ดีของเราเพราะว่าถ้าไปแข่งที่อื่นเราก็อย่างมากก็ สองสามร้อย ห้าร้อย อะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างสุราษฎร์หรืออย่างในทีมชลบุรีบลูเวฟเนี่ยเราก็ต้องยอมรับเพราะว่าเขาเป็นเป็นทีมที่มีมานานมาก งั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการได้รับการยอมรับอย่างดีจากพี่น้องชาวโคราช ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่า โคราชเนี่ยเขาเป็นเมืองกีฬาก็ต้องการที่จะสนับสนุนทุกประเภทกีฬา แล้วก็กีฬาฟุตซอลเนี่ยจริงๆแล้วพอผมมาทำเนี่ย ผมยอมรับเลยว่ามันตื่นเต้น แล้วมันเร้าใจ แล้วมันในในเวลาที่มันสี่สิบนาทีเนี่ยมันมันมีมันมีโอกาสที่จะแพ้หรือชนะได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้น กับการที่มีพี่น้องประชาชนมาขนาดนี้ผมถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดี ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็ก็จริงๆประธานสโมสรเราก็ตั้งเป้าให้ผมทำงานนะฮะว่าต้องติด หนึ่งในสามให้ได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็พลาดไปเมื่อครั้งที่แล้วถ้าเราชนะราชนาวีก็อาจจะขยับไปอยู่ที่สามได้แต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันยังเหลืออีกสิบกว่านัดและในต่อจากนี้ไปเนี่ยผมเองก็หวังลึกๆนะฮะว่าจบซีซั่นเนี่ยต้องติดหนึ่งในห้าให้ได้ แล้วก็ฤดูกาลหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่แต่ว่าก็ยังมีโอกาสแก้ตัวอย่างราชนาวีเราเจอเข้ามาเจอเราที่ที่บ้านเราเดี๋ยวไปก็ไปเจอเขา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่เหมือนสมัยก่อนพอชลบุรีเปิดหัวมาก็ทิ้ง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 ไปเลย ซึ่งปีนี้นี่พอผมดูสถิติแต่ละทีมเนี่ยมันมันมันก้ำกึ่งกันมันใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราเองเนี่ยต้องเอาชนะตัวเราให้ได้แล้วก็เอาชนะคู่แข่งให้ได้ทุกนัด ผมคิดว่านะฮะ ผมหวังลึกๆนะไม่ใช่ว่าคุยก็คิดว่าไม่น่าจะเกินสองปี ปีนี้กับปีหน้า ผมจะเป็นเจ้ายุทธจักรฟุตซอลให้ได้ก็ก็อยากจะบอกบอกกับพี่น้องชาวโคราชนะครับแล้วก็พี่น้องชาวไทยด้วยว่าวันนี้เนี่ย Supercat ที่ที่ที่ท่านประธานสโมสรหรือพวกเราคิดเอาไว้เนี่ย เราไม่เพียงแต่ว่าทำอย่างไรที่จะให้เป็นกีฬาของคนโคราช แต่เราจะทำให้กีฬาตัวนี้เป็นกีฬาของคนไทยทั้งประเทศและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมอยากจะเห็นการพัฒนากีฬาฟุตซอลเนี่ย ที่ประเทศไทยเราเนี่ยสามารถที่จะลุ้นไปในระดับโลกให้สูงขึ้นได้เนี่ยให้โคราชเป็นจุดกำเนิดจุดหนึ่งในการที่จะสร้างกระแสกีฬาให้เกิดขึ้นมาให้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกีฬาฟุตซอลมีคนดูทุกสนามเยอะๆเหมือนกับฟุตบอลเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย นักกีฬาแต่ละคนมีรายได้โค้ชแต่ละคนมีรายได้ที่เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับนักฟุตบอลได้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าการพัฒนาฟุตซอลจะเดินถูกทางเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมบอกกับทางนักกีฬากับสตาฟโค้ชเสมอว่า ถ้าคุณสามารถทำให้โคราชเนี่ย ประสบความสำเร็จได้ในอนาคตลีกฟุตซอลประเทศไทยเนี่ย มันจะยกระดับของนักกีฬาฟุตซอลทุกคนเพราะวันนี้เราต้องยอมรับความจริงว่าค่าตัวนักกีฬาฟุตซอลเปรียบเปรียบเปรียบเทียบกับฟุตบอลเนี่ยมันมันผิดกันสิบเท่าตัว ผิดกันสิบเท่าตัวนะฮะผิดกันสิบเท่าตัวแล้วก็ความเป็นอยู่ต่างๆเนี่ยแต่ว่าโคราชเราไม่ใช่โคราชเราพยายามที่จะยกระดับให้ได้ แล้วก็ในอนาคตผมเชื่อมั่น ผมเชื่อมั่นว่าถ้ามีผู้ชมเยอะๆการลงทุนแล้วก็มีสปอนเซอร์มากๆเนี่ย ทุกอย่างจะไปสู่ความสำเร็จ
นั่นเป็นช่วงแรกของ Futsal Addict นะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาตามข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันครับ
สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
กลับมาช่วงที่สองนะครับมาติดตามข่าวสารของวงการฟุตซอลไทยไปเริ่มกันที่สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ได้เตรียมจัดการแข่งขัน เอ เอฟ ซี Futsal Club Championship สองพันสิบห้า หรือการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียครั้งที่หกที่เมืองอิสฟาฮานประเทศอิหร่านจากเดิมที่จะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบถึงสามสิบ สิงหาคมล่าสุดได้มีการแจ้งเปลี่ยนเวลาแข่งขันมาเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมถึง เจ็ด สิงหาคม เพื่อหลีกทางให้กับการแข่งขันของทีมชาติที่มีเวลาเตรียมทีมกันมากขึ้นก่อนการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกในโซนต่างๆทางด้านของอาลีทาโกลิซาเดผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากีฬาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดของสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียยืนยันว่าจะมีการเพิ่มทีมจากเดิมที่มีแค่แปดทีมเป็นสิบสองทีมเนื่องจากเห็นการพัฒนาของการแข่งขันระดับสโมสรของเอเชียและยังเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยนักเตะได้เก็บประสบการณ์ในระดับนานาชาติกับสโมสรเพื่อพัฒนาไปสู่การเล่นทีมชาติ และการเพิ่มเป็นสิบสองทีมจะทำให้ในปี สองพันสิบห้า ไม่มีการแข่งขันรอบคัดเลือกซึ่งทั้งนี้จะมีทีมที่เข้าแข่งขันประกอบไปด้วยสามตัวแทนจากชาติที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในการแข่งขันห้าครั้งที่ผ่านมาคือทางด้านของสโมสรทาซิซัตดายาอีแชมป์จากอิหร่านนาโกย่าโอเชียนแชมป์จากญี่ปุ่นและชลบุรีบลูเวฟแชมป์จากไทยพร้อมกันนี้ยังส่งผลให้ทีมต่างๆจากแปดประเทศที่เคยลงเล่นรอบคัดเลือกก่อนหน้านี้คือจีนอุซเบกิสถานคูเวตออสเตรเลียกาตาร์เวียดนามอิรักและเลบานอนจะได้สิทธิ์แข่งขันโดยอัตโนมัติและยังมีทีมหน้าใหม่เพิ่มเข้ามาเมื่อ เอ เอฟ ซี ให้ทีมแชมป์จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เข้าแข่งขันเป็นครั้งแรกอีกด้วย ความเคลื่อนไหวของทัพฟุตซอลพึ่งพิฆาตนนทบุรีต้นรังสรรค์ที่ยังไม่ชนะใครจากที่ผ่านไปสี่เกมจมบ๊วยอยู่ในตารางไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีก สองพันสิบห้า ล่าสุดก็เจอข่าวช็อกเพิ่มอีกเมื่อโค้ชแอนปฐวีกรรื่นเสือได้ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าสตาฟโค้ชเพื่อเข้าไปรับตำแหน่งประธานเทคนิคโดยจะให้ทางด้านของจิรวัฒน์หอมกลิ่นผู้ช่วยทำหน้าที่อยู่ในเวลานี้ขึ้นมารับหน้าที่เฮดโค้ชแทน ทางด้านของรังสรรค์เกียร์ปัดผู้จัดการทีมนนทบุรีต้นรังสรรค์ได้เปิดเผยถึงการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ว่าปฐวีกรรื่นเสือได้มีการพูดคุยและบอกให้นักเตะเข้าใจแล้วซึ่งภายในทีมก็รับทราบกันดีว่าสาเหตุมาจากเรื่องของสุขภาพของโค้ชแอนเป็นส่วนหนึ่งรวมถึงระยะหลังในการคุมซ้อมโค้ชต้อมก็ทำอย่างเต็มที่โดยโค้ชแอนจะดูเรื่องของเทคนิคระบบบวกกับภาระหน้าที่ที่มีค่อนข้างเยอะทำให้มีการคุยกันว่าโค้ชแอนจะนั่งประธานเทคนิคอย่างเต็มตัวอย่างไรก็ตามปฐวีกรรื่นเสือยืนยันเองว่าจะไม่มีทางทิ้งทีมอย่างแน่นอนและจะรับหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารด้วยเพื่อดูแลและจัดการให้ทีมมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้น ทางนี้ผู้จัดการทีมนนทบุรีต้นรังสรรค์ได้กล่าวถึงผลงานของทีมที่อยู่ในช่วงวิกฤตไม่มีแม้แต่คะแนนเดียวในการแข่งขันสี่เกม โดยตนเองมองว่าจะพยายามหาทางออกทุกวิถีทาง ซึ่งตอนนี้สภาพจิตใจนักเตะอาจจะเสียความมั่นใจไปในเกมที่แพ้ศรีปทุมศรีสะเกษแปดประตูต่อสองซึ่งจุดนี้ก็ได้มีการปรึกษากับโค้ชแอนและทีมงานว่านนทบุรีจะผ่านวิกฤตไปได้อย่างไรและอยากให้แฟนฟุตซอลเข้ามาชมเกมในสนามกันทุกนัดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเตะของนนทบุรีต่อไป ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของวิกเตอร์เฮอร์แมนกุนซือใหญ่ชาวฮอลแลนด์ได้ออกมากล่าวว่าประทับใจในฟอร์มการเล่นของอนุวัฒน์ปานนพากัปตันทีมฟุตซอลภูเก็ตยูไนเต็ดโดยเตรียมที่จะเรียกตัวกลับมาฝึกซ้อมและคัดตัวกับทีมชาติไทยในการเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันฟุตซอล เอ เอฟ เอฟ แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบห้า วิกเตอร์ไม่ได้กล่าวว่าตนเองกำลังมองหานักเตะหน้าใหม่ที่กำลังทำผลงานได้ดีในฟุตซอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกโดยได้มีโอกาสเข้าไปชมเกมระหว่างการท่าเรือประเทศไทยพบกับภูเก็ตยูไนเต็ดทำให้เห็นฝีเท้านักเตะหลายคน ซึ่งบางส่วนก็เคยผ่านระดับทีมชาติมาแล้วแต่ในเวลานี้ตำแหน่งที่ต้องการคือผู้เล่นตัวรับซึ่งหลังจากที่ปิยพันธ์รัตนะได้เปลี่ยนไปเล่นฟุตบอลกับสโมสรเพื่อนตำรวจทำให้ตนเองต้องหานักเตะเข้ามาทดแทนและเตรียมเรียกอนุวัฒน์ปานนพาเข้ามาร่วมซ้อมเนื่องจากกัปตันทีมรายนี้มีประสบการณ์และสามารถเล่นได้อย่างโดดเด่นแม้ว่าทีมต้นสังกัดจะแพ้ไปในเกมดังกล่าวก็ตาม และเป็นข่าวสารในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาตามผลการแข่งขันและก็ไฮไลท์ครับในศึกไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
สนับสนุนโดยรองเท้าเบรกเกอร์ฟุตซอล
ก็มาตามช่วงที่สามนะครับช่วงนี้ไปดูไฮไลท์ไทยแลนด์ฟุตซอลพรีเมียร์ลีกในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับคู่แรกที่สนามเกษมบัณฑิต การท่าเรือประเทศไทยพบกับภูเก็ตยูไนเต็ดครับ เกมนี้กลับมาเล่นอีกครั้งนึงนะครับสำหรับการท่าเรือประเทศไทยในบ้านของตัวเองหลังจากที่นัดที่แล้วบุกไปชนะราชนาวีมาครับ เจอเกมหนักอย่างต่อเนื่องขณะที่ภูเก็ตยูไนเต็ดนะครับนัดที่แล้วเสมอกับชลบุรีบลูเวฟมาสุดมันที่บ้านตัวเองสามประตูต่อสาม ท่าเรือเองก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นครับ เหลือที่ออกสตาร์ไปสามเกม เริ่มเกมมาครับภูเก็ตบุกก่อนเลยครับแล้วก็ได้ลุ้นจากจังหวะนี้ แต่ว่าแป๊บเดียวครับภูเก็ตก็ได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ครับ จากปรัชญาศรีมันตะนะครับ นาทีที่เก้า ยิงเข้าไปแต่ว่าไม่ทันไรครับก่อนจบครึ่งแรก อาเดียโน่ครับ half volley จังหวะนี้สุดสวยเลยครับ หนึ่งหนึ่ง นาทีสิบแปดครับ แล้วก็นาทีเดียวกันเลยครับชวัฒน์จากมาจางลุยขึ้นมานี่ครับรัฐกรทับด้วงชาร์จจ่อๆเข้าไป พลิกขึ้นนำเลยครับ สองหนึ่ง ท่าเรือและเป็นประตูสำคัญก่อนจบครึ่งแรก กลับมาลงสนามในครึ่งหลังภูเก็ตต้องบุกครับแต่ว่ามาเสียประตูจากจังหวะนี้ครับรัฐกรทับด้วงมงเข้าไปจ่อๆ จากจังหวะเตะมุมครับวลินลอมณีเปิดเข้ามา เกมมีเดือดเล็กน้อยครับจังหวะนี้ธนากรปิยะปีชายุทธกับเตียโก้นะครับมีปัญหากันนี่ครับไปแซะแล้วก็เตะไปที่หน้าแข้งครับมีบ่นกันนิดหน่อย ผู้ตัดสินเดินมาเลยครับ แล้วก็ ควักใบแดงให้ครับโอ้โห แล้วโดนคนเดียวด้วยนะครับธนากร ประท้วงกันใหญ่เลยครับ พอเหลือสี่คนก็ลำบากครับแล้วมาโดนประตูนี้ครับ พานุวัฒน์จันทานำกลายไปเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับ และจังหวะนี้โอ้โหเกือบได้เหมือนกันครับอาเดรียโนตีลังกายิงแต่ว่าเฉลิมศรีพ่วงศรียังปัดออกไปได้ ท้ายเกมครับจาก power play จังหวะนี้ธนากรเพ็ญประกุลครับ ยิงไล่ขึ้นมาเป็นสี่ประตูต่อสองในช่วงวินาทีสุดท้ายเลยครับ แต่ก็ไล่ไม่ทันเลยครับจบเกม ท่าเรือครับเปิดบ้านเอาชนะภูเก็ตยูไนเต็ดไปสี่ประตูต่อสองเก็บหกคะแนนจากสองเกมหลังสุดครับ คู่ต่อมานะครับที่ตาปีอารีนาครับสุราษฎร์ธานีพบกับทางด้านของสมุทรสาครครับ สุราษฎร์ธานีมีแต้มเดียวนะครับจากการแข่งขันสามเกมครับเสมอนัดเดียวที่เหลือแพ้รวดเลย ก็ต้องเร่งฟอร์มกันหน่อยครับขณะที่สมุทรสาครเองครับนัดที่แล้ว บุกไปพ่ายมอภาคมาครับ ทีนี้มาเยือนทีมจากแดนใต้อีกครั้งลุยขึ้นมาจังหวะนี้แล้วตวัดยิงครับโอ้โหได้ประตูขึ้นนำครับกิรติจงสถิตเสถียรครับ หนึ่งนาทีเท่านั้นเองครับแต่ว่าวัชระไหลศรีมาตีเสมอได้ครับ เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เกมไม่ทันไรครับสิทธิชัยชมบ้านแพ้วครับมายิงให้ สมุทรสาครนำอีกครั้งเป็นสองประตูต่อหนึ่งครึ่งหลังครับพยายามบุกครับสุราษฎร์ ลุยมาจังหวะนี้แล้วก็ได้แปรครับตีเสมอเป็นสองสองเอาเลยครับ วัชระไหลศรีนะครับ สมุทรสาครลุยขึ้นมาต่อครับ ดีดมาได้ จังหวะนี้โยกแล้วชิปโอ้โหกิรติครับซัดประตูที่สองของตัวเองนาทียี่สิบเอ็ด เท่านั้นยังไม่พอครับลุยเข้ามาจังหวะนี้แล้วก็ยิงยัดเลยครับโอ้โห รัฐพลลุนเหลืองนะครับนาทียี่สิบเจ็ดครับสุราษฎร์ไล่ขึ้นมาครับ ผู้กันโด่งดังนะครับนาทีสามสิบสอง และกิรติมาซัดแฮตทริกครับจังหวะนี้ครับนาทีสามสิบสามครับ ลุยขึ้นมา power play อ้าวโดนสวนแล้วก็หลุดไปยิงครับกิรติซัดประตูที่สี่ครับนาทีสามสิบสี่ โอ้โห สุราษฎร์ก็ยังได้ประตูตีตื้นครับจากนำทางโง่เจริญไพศาลนะครับนาทีสามสิบเก้าจบเกมครับสุราษฎร์แพ้สมุทรสาคร สี่หก ไปกันที่สนามภูติอนันต์นะครับเจ้าถิ่น สมุทรปราการครับพบกับทางด้านของอยุธยาซิตี้ สมุทรปราการเองก็ เล่นสนามนี้มาตลอดนะครับ ในช่วง สองสาม เกมที่ผ่านมาเพราะว่าเจอราชนาวีเองด้วยแล้วก็เล่นเป็นเจ้าบ้านด้วยครับ แฟนๆก็มาเชียร์กันพอสมควรเพราะว่าไม่ใกล้ไม่ไกลจากสมุทรปราการเท่าไหร่ อยุธยาเองก็ผลงานดีครับเจ็ดคะแนนจากสามนัดนะครับเปิดขึ้นมาจังหวะนี้แล้วได้ประตูขึ้นนำก่อนเลยครับ อ้าวแต่ว่า นี่ครับ อัครพลหม่งไปแล้วแล้วประท้วงกันครับ จังหวะนี้นะครับโอ้โห ตอนแรกนี่เหมือนจะให้ครับสุดท้ายไม่ให้นะครับแล้วก็ ฟาวไปก่อนครับ มีปัญหากันพอสมควรนานไปสักพักเลยครับนี่ครับ ณัฐวัฒน์ลักษณะโตชาคิดดีใจนะครับก็ เซ็งเลยครับเพราะว่าเป็นคนมงเอาเป็นคนเปิดนะครับเมื่อสักครู่ ก็ส่งบอลคืนให้ครับเคลียร์กันได้ใช้เวลาสักพักหนึ่ง แต่ว่าก่อนหมดครึ่งแรกแป๊บเดียวครับ อยุธยาเล่นเร็วจากลูกคิกอินแล้วเป็นทางด้านของณัฐวัฒน์ลักษณะโตครับ ซัดประตูขึ้นนำให้กับอยุธยาซิตี้ หนึ่งศูนย์ ครับ นาทีที่ยี่สิบเลย เผลอครับไปปล่อยให้ผู้เล่นอยุธยาได้เซตเกมครับ ครึ่งหลังครับสมุทรปราการลุยขึ้นมาและจังหวะนี้ได้ประตูตีเสมอครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สิริพงษ์เอกพัฒน์นะครับ ชาร์จจ่อๆเข้าไป ทีมเยือนลุยอีกครับจังหวะนี้ณัฐพงษ์ชุ่มศรียิงอ้าวแล้วฉลับครับเข้าโหเข้าประตูไปเลย นำอีกครั้งก็เป็นสองประตูต่อหนึ่ง กล้องนี้จับมาที่พิสิทธิ์รอดสำลิดนะครับแต่ว่าคนยิงเป็นณัฐพงษ์ชุ่มศรีครับ แต่ว่าสมุทรปราการครับดูครับอุลิศลุยขึ้นมาจังหวะนี้ชาคิดนี่ถอนลากถอนโคนแล้วไม่พอใจนะครับ ใบแดงด้วยครับชาคิดดีใจ เล่นน้อยกว่า อยู่พักหนึ่งครับแต่ว่ายิงไม่ได้มาได้ตอนนี้ห้าคนเท่ากันครับ ตีเสมอเป็นสองประตูต่อสองครับธีรพงษ์จันทร์สกุลวิบูลย์นาทีสามสิบห้า ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มครับจบเกมเสมอกันไป สองสอง แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนครับ ไปตอนที่สนามมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับเจ้าถิ่น นนทบุรีต้นรังสรรค์ครับพบกับศรีปทุมศรีสะเกษ เจ้าบ้านยังไม่ชนะใครนะครับเกมนี้วิกเตอร์เฮอร์แมนเข้ามาชมเกมด้วย มีศูนย์คะแนนครับขณะที่ศรีปทุมศรีสะเกษเองก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ เกมที่แล้วก็เพิ่งจะแพ้นครราชสีมาวีวันคาถิ่นของตัวเองเลยครับ หกห้า ยังไม่ชนะใครเหมือนกันครับมีหนึ่งคะแนนออกสตาร์ทมาจังหวะนี้ของนนทบุรีครับก็ลุยก่อนเลยแล้วไปพลาดครับโดนตัดมาได้เอาเลยครับ นี่เป็นประตูที่สองนะครับของ ศรีปทุมศรีสะเกษครับ ลูกยิงของสารัตอินปันนะครับประตูที่สองของเขาในเกมนี้ด้วย สองศูนย์ นะครับ ลูกที่สามก็มาเร็วครับจังหวะนี้ได้โอกาสยิงครับ แล้วก็เป็นทางด้านของ นนทพันธ์โพพืชนะครับ เจ้าบ้านมาได้ประตูไล่ขึ้นมาครับเป็น หนึ่งสาม จากธนาทิพย์แสงสัง นาทีสิบสองครับ แต่ว่าหลังจากนั้นโดนศรีปทุมยิงรัวเลยครับ สวนกลับมาครับ ขว้างยาวจังหวะนี้แตะหลบได้ครับแล้วก็ยิงเข้าไปเป็นสมยศเพนโฉมครับ ก่อนที่จะมาโดนครับบรรหาร เปิดเข้ามาให้ครับวัชรินทร์นมัสการนะครับชาร์จเข้าไปนาทีสิบแปด บรรหารขันติชัยขจรนะครับยังเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับหนีไม่ได้แล้วก็เปิดไปที่เสาสองครับยิงติดจังหวะแรกครับวัชรินทร์ซ้ำสองทีประตูที่สองเขาในเกมนี้ด้วยนะครับ ครึ่งหลังเล่นมาได้ปั๊บเดียวครับนาทียี่สิบเอ็ดมาได้ประตู ตีตื้นนะครับเป็น สองหก ยิงอัดเข้ามาแล้วไปโดนเศรษฐกรชัยชื่นตาเข้าประตูตัวเองไปนะครับจังหวะนี้ แล้วก็นี่ครับมาสกัดเข้าประตูตัวเองเหมือนกันครับ ปิดท้ายด้วยเพชรผสมศรีนะครับซัดประตูที่แปดนะครับทำให้จบเกมนนทบุรีต้นรังสรรค์แพ้ศรีปทุมศรีสะเกษครับสองประตูต่อแปดจมบ๊วยต่อไปครับ ปิดท้ายด้วยคู่ไฮไลท์ครับที่สนามชาติชายฮอครับเจ้าถิ่นนครราชสีมาวีวันพบกับราชนาวี ชนะหนึ่งเสมอสองครับทีม Supercat มีห้าคะแนนครับขณะที่ราชนาวีเกมที่แล้วก็แพ้การท่าเรือมาแบบฉิวเฉียดเลยครับสี่ประตูต่อสาม ออกสตาร์ทมาแป๊บเดียวครับนครราชสีมาวีวันก็บุกเข้าใส่เลยครับเอาใจแฟนบอลที่เข้ามาชมกว่า สองพัน คน ลุยขึ้นมาครับ บูโน่ฟาคัญญาไหลและกิติพงศ์ยิงจ่อนี้ครับเข้าประตูไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับกิติพงศ์โพชัยกับตันทีมครับ ครึ่งแรกนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ จังหวะนี้ลุยขึ้นมาอ้าวแล้วมาเสียประตูเลยครับโอ้โห เป็นเจษฎาชูเดชครับซัดประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับในครึ่งแรกครึ่งหลังมาโดนเป็นชุดเลยครับจังหวะนี้ วีรพงษ์ชัยวงศ์ครับ ชาร์จจ่อๆจังหวะนี้แล้วก็บุกมาอีกครับเจษฎาบังแล้วก็ไหลขึ้นกันมาซัดจังหวะนี้เต็มข้อเลยครับโอ้โห ปิยณัฐนุสยาครับ สามหนึ่ง ไปแล้ว เกมของเจ้าบ้านยังไม่ดีครับมาเล่น power play แล้วเสียโดนยิงไกลจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับสรายุทธสุทธิ สี่หนึ่ง ครับแล้วก็โดนฉกโอ้โหมาสามต่อหนึ่ง แล้วก็เป็นวิรยุทธ์วนเชียงราชนะครับ นาทีสามสิบเก้าซัดเข้าไปเป็นห้าประตูต่อหนึ่งพร้อมกับท่าดีใจอันสดแสบครับจบเกมนะครับนครราชสีมาวีวันเปิดบ้านแพ้ราชนาวีหนึ่งประตูต่อห้า ขณะนี้ผลการแข่งขันคู่อื่นๆนะครับหมอภาคขอนแก่นแพ้แบล็คฮอค เอฟ ซี หนึ่งสาม ชลบุรีบลูเวฟชนะแคท เอฟ ซี เก้าประตูต่อหนึ่งครับตารางคะแนนตอนนี้นะครับแบงคอก เอฟ ซี เป็นจ่าฝูงครับสี่นัดมีสิบคะแนนเท่ากับชลบุรีบลูเวฟนะครับมีสิบคะแนนเท่ากัน อยุธยาซิตี้ครับมีแปดคะแนนมอภาคขอนแก่นการท่าเรือแห่งประเทศไทยนะครับ รวมไปถึงภูเก็ตยูไนเต็ดและก็สมุทรสาครมีทีมละเจ็ดคะแนนราชนาวีมีหกครับนครราชสีมาวีวันมีห้า ศรีปทุมศรีสะเกษมีสี่ครับเท่ากับสมุทรปราการที่สี่คะแนนสุราษฎร์มีหนึ่งแคท เอฟ ซี มีหนึ่งและนนทบุรียังไม่มีคะแนนครับ ทั้งหมดทั้งหมดนะครับของ Futsal Addict ในสัปดาห์นี้ที่เอามาฝากกันครับทั้งข่าวสารเรื่องราวพิเศษและก็ไฮไลท์นะครับสำหรับเกมการแข่งขันก็ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมติดตามอีกหนึ่งช่องทางของข่าวสารวงการฟุตซอลไทยได้ครับเข้าไปกดไลค์ที่ แฟนเพจของ Futsal Addict นะครับพิมพ์ Futsal Addict ในช่อง search พร้อมกับ กดไลค์ได้เลยครับแล้วก็ติดตามข่าวสารขณะนอกจากนี้ครับยังติดตามผ่านทาง Instagram นะครับ Futsal Addict Official กันได้ครับวันนี้ผมกฤษณะยงและทีมงานทุกๆคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
Oh my God, I have the remedy for love. I struck the glass, it broke the bones inside my fist, but I'm okay. I cannot change, I cannot change, you never change. I never would expect to bring this to the end. Something so profound, something you won't expect. Take this scripture like a picture, wear it around your neck. The sky it opens up, don't get swallowed by the flame.